เดี๋ยวอีกหน่อย สวัสดีค่ะ เช้าวันหยุดนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดของคนทำงาน เปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าเราก็ทำงาน เราไม่ได้ทำเข้าสวน แต่เราก็เวลาก่อนนะคะ 37 นาที พานุมาตรบอก เก็บไปทีละน้อยก็ได้ เราไม่ต้องไปเร่งรีบเนาะ เก็บไปทีละน้อย แต่ไม่ได้เห็นดูเขา บางทีนะเราไม่เคยดู เป็นยังไงเนาะ อยู่ตอนนี้อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่โลก แล้วก็ตกมาแบบนิ่งๆ ถึงจะตกไม่แรง แต่เขาก็ตกนาน ก็โดนแดดเยอะไม่ได้ ไม่เหมือนพวกต้นอย่างต้นมะม่วงนี่ก็แข็งแรง แข็งแกร่ง มีคนพูดกวน คุยโทรศัพท์ก็ได้ ยังไม่เข้าเลย ใช่ อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไป ก็จะมีมะไฟก็เริ่มแล้ว เริ่มจะเปลี่ยนสี ก็งาม ไปดูคำพูนะคะ เป็นยังไง วันที่หยุดวันที่ 6 เมษา เก็บขายแล้วก็พัก เมื่อวานติดอะไรเนาะ รู้สึกว่าจะติดธุระ ไปธุระก็ปลอดสารพิษ 100% ที่ว่าเราปลูกไว้ ที่ว่า แถวนี้ต้นไม้เยอะ มันก็เลย ใครๆเขาก็ว่าปีนี้ร้อนกว่าทุกปี อากาศมันเย็น เมื่อเช้า เข้าสวนไปหนาว ที่จริงเขาน่าจะออกดอกแล้วล่ะ ออกเป็นพวงเล็กๆแล้วแหละ ฝนมาแล้วก็ มีแต่ความเย็นความชุ่มชื้น นะคะ มันก็เลยยัง สดชื่นต้นยางพารา ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ คำพูนะคะ เป็นยังไง ก็เดี๋ยวนี้คนใหม่ๆก็ไม่เยอะ เผื่อ ทำ พันธุ์เตี้ยๆเนาะต้นสตออ่ะ อยากจะหาพันธุ์มาปลูกต้นพันธุ์เตี้ย ไปละ มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่ อยู่ห่างเป็น ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ก็ธรรมดาที่ฝนจะมาเพราะว่ามันเป็นฝนใหม่เนาะ ฝนใหม่ก็อยู่แล้ว อะไรนะคนโบราณ เหมือนถ้ามีสองคนนะ
ค่าเป็นยอดเป็น31 บาทต่อกิโล ตามยังแบบที่ว่ามัน30,000เนาะ
นกตัวเล็กๆอะนกกระจอกนกกระจิบอะไร มี ทั้งนกเอี้ยงนกเอี้ยงก็มี เขา ช่วงก่อนหน้านี้โอ้ต้นอะไรก็ใบเหี่ยว ของมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ เวลา แบบนี้สองคนเขาจะเกี่ยงกัน <laughs> ถ้าสามคนเขาจะรักกัน <laughs> มีคนพูดกวน คุยโทรศัพท์ก็ได้ ตกบ้างค่ะ ก็ดีที่แบบว่าเราตก เขาก็ตก เมื่อวานนี้ครึ้มมาแล้วก็ มานิดเดียว ลงเม็ดมานิดเดียว ชาลิดาพิมพ์ ช่อนิดเดียว แปลกนะ ต้นกระท้อน กระท้อนก็เห็นมีลูกอยู่ไม่กี่ลูก เผื่อ ทำ ลองกองไปดูแล้ว ไม่เยอะเลยปีนี้ จังหวัดเลยก็มาแบบสวยงามอยู่นะคะ ก็จะมีลมนิดหน่อย แล้วก็พอ ใส่เสื้อแขนสั้นไปอ่ะ หนาวเลย พื้นราบเนาะ คนป่วยต้อง <laughs> หนีกันจ้าละหวั่น ไฟก็ดับ แต่ว่า ตรงไหน เพราะที่บ้านเอาเหล็กทำเนาะ ตรงไหนมีรูนะ เขามุดเข้าไปทำรังหมด มีน้ำค้าง มันถ้า เรา พูดโทรศัพท์เราไม่คุยเสียงดัง เดี๋ยวรบกวนเพื่อนบ้าน เช้าวันหยุดนะคะ
ที่จริงเขาก็
วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดของคนทำงาน ทำงานก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะคะ ทำงานก็อุตส่าห์ ครบเวลาแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ นกเยอะเยอะ เช้ามาร้อง เขาร้องเข้าหาอาหารของเขา เพราะว่าแต่ก่อนนี้เยอะจริงๆนะที่เข้ามา <laughs>